สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนซามูไรพ่อลูกอ่อนประกาศลั่นไม่สนใจเรื่องราวชีวิตอดีตภรรยาแล้วหลังหย่าหย่าร้างกันไปแล้วสองปีต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ไม่ให้ขาดตกบกพร่องระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดังหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ฉายาซามูไรพ่อลูกอ่อนและกุ้งพลอยกนิษฐรินโดยที่เราจะเห็นว่าทั้งคู่ต่างก็โพสต์ภาพและคลิปน่ารักน่ารักของลูกสาวอยู่บ่อยครั้งกุ้งพลอยเองก็มีโอกาสได้เจอลูกเดือนละสองครั้งกุ้งพลอยเคยขอโอกาสกับหนุ่มแต่หนุ่มก็ไม่สามารถกลับไปในสถานะเดิมได้แล้วล่าสุดหนุ่มศรรามได้เปิดใจถึงประเด็นแยกทางกับอดีตภรรยาสองปีแล้วให้อภัยเขาหรือยังโดยหนุ่มบอกว่าผมพูดตรงๆว่าใช้คำว่าให้อภัยไม่ได้เพราะผมเองไม่ใช่วิเศษอะไรมาให้อภัยคนอื่นแต่ผมไม่ได้มาสนใจเรื่องราวอะไรกับชีวิตเขาอยู่แล้วผมเองต้องมาจัดการเรื่องลูกเรื่องตัวเองและดูแลคุณแม่ด้วยที่อายุมากแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ